สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายอ้อยมาแล้วชาแนล เราก็ได้เดินทางมาถึงหาดบางแสนแล้ว เรามาถึงที่พักก่อนกำหนดเนาะเราเลยเข้าที่พักไม่ได้เพื่อนๆ เพราะว่าเขาให้เช็คอินในเวลาเที่ยง แต่ตอนนี้7 โมงหน่อยๆ เรามาถึงแล้ว เพราะเราเดินทางออกมาจากบ้านตั้งแต่4 ทุ่ม4 ทุ่ม แล้วก็มาถึงที่นี่ก็ไปแวะทานอาหารเช้ากันมาแล้ว และตอนนี้ไปวัดมาแต่เช้าวัดยังไม่เปิดพี่น้อง วัดยังไม่เปิดเราก็เลยดูผู้คน เราก็เลยมาเดินริมหาดน้ำขึ้น น้ำขึ้นหรือน้ำลง แล้วพักพวกเราก็ยืนแตวเตาเมื่อก่อนมันไม่ได้เยอะขนาดนี้เนาะนู่นทางนู้นน่าจะเป็นเกาะจังหวัดชลบุรี โอเคเพื่อนๆ เราก็รอค่ะ รอเวลาเพื่อที่จะเช็คอินเข้าโรงแรม โรงแรมเราก็อยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ อยู่ติดกับริมหาดพอดี คิดถึงหลานชายมากๆ น้องเจอบอมเขาชอบเที่ยวทะเล ก็บอกอยากมาทะเลจังเลย อยากจะไปกับแม่ยายจังเลย แต่เรามาอบรมมาสัมมนาเนาะ ก็เลยเอาหลานมาไม่ได้ สุดลูกหูลูกตานุ่นคือแท่น พี่น้องเห็นไหมตูนไม่รู้ขอบเขตของน้ำทะเลมันไปถึงตรงไหนเนาะเพื่อนๆเนาะโอ้โหโอ้โห เล่นเรือบานาน่าโบ๊ท เดี๋ยวเรามีโอกาสเราก็จะพา ลูกๆหลานๆมา เที่ยวทะเล เราจะไปไหนอีก เขาเรียกกลับกันแล้ว เรียกขึ้นรถแล้ว จะไปไหนต่อล่ะ ในเมื่อโรงแรมเขายังไม่ให้เช็คอิน เดี๋ยวเย็นๆมาใหม่ เดี๋ยวเย็นๆมาใหม่ เรียกขึ้นรถอีกแล้ว ไปไหนต่อ ไปโรงแรมเหรอ โต๊ะเก้าอี้เยอะมาก เมื่อก่อนที่ยายมาอยู่ไม่ได้มีขนาดนี้ แทบ เมื่อก่อนที่ยายมาอยู่ 20 กว่าปี มีแค่ปูเสื่อ มีโต๊ะบ้าง ประปราย ไม่ได้มีเยอะขนาดนี้ ไปไหนอีก เอาให้ไปแล้วเหรอ ตาย ไป เขาเรียกว่าไปบีบรัดเขานั่นน่ะ โอเค คลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ